ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลขชุดคู่เงินงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขเด่น 3 เด่นรอง 9 เลขชุด 2 ตัว 21 23 28 29 31 32 38 39 81 82 83 89 91 92 93 98 เลขชุด 3 ตัว 831 732 638 039 491 592 293 198 ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน เลขเด่น 6 เข้าหลักหน่วยบน 7 เข้าหลักสิบล่าง อาจารย์หนูงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขเด่นบน 1 7 เลขชุด 3 ตัว 310 412 415 617 918 270 872 475 677 เลขชุด 2 ตัวบน 10 12 15 17 18 70 72 75 77 ล่างให้เด่น 4 กับ 5 เลขชุด 2 ตัวล่าง 41 46 47 48 49 51 56 57 58 ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน เลขเด่นล่าง 0 เข้าหลักหน่วยล่าง ชุด 2 ตัว 07 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 70 แม่ตะเคียนทองให้โชค งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขมงคลปักหลักบน 0 4 5 7 เลขปักหลักร้อย 1 3 4 8 เลขปักหลักสิบ 0 1 5 7 เลขปักหลักหน่วย 0 4 5 8 เลขชุด2ตัวบน 0 4 1 4 5 4 7 4 9 4 เลขมงคลปักหลักล่าง 2 5 8 9 เลขปักหลักสิบ 4 6 8 0 เลขปักหลักหน่วย 1 4 5 7 เลขชุด2ตัวล่าง 6 1 6 3 6 4 6 5 6 7 ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน เลขปักหลัก มาไม่ตรงหลักนะครับ มาเป็นแบบ3ตัวโต๊ด คือหลักร้อยเป็น 0 หลักสิบเป็น 6 หลักหน่วยเป็น 1 ส่วนชุด2ตัว 60 เข้าเป็นตัวกลับของ 06 ส่วนเลขปักหลักล่างนะครับ ก็มาแต่หลักหน่วยคือ 0 หลักสิบไม่มี 7
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุน ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์